พ่อขาสวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ วันนี้ก็มาถ่ายทำคุณพ่องามชมชื่น จากสานตะกร้าค่ะพี่น้อง อยู่หลังบ้านคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ค่อยยังชั่วแล้วค่ะ
โอ้ยชั่วโมงหลังหลังนี่อะไร
รู้สึกว่า เย็นสบาย เย็นสบายแล้วค่ะ เย็นสบายแล้ว
เดี๋ยวมาใกล้ไหลลม
เอามาให้หนูด้วยเนาะโอเค
ข้างตาครับ
โอเค เริ่มเย็นสบายแล้วค่ะ การจักสานตะกร้านะคะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่องามชมชื่นนี่ค่ะ สานดีป่ะพ่อ
ฉันดีละ
ดีแล้ว
กำลังเฮ็ดไหม
กำลังเฮ็ดไหม
ท่านหยุดคอหันไป
เนอะ
กำลังใกล้คอ
กำลังใกล้คอ อืม ถ่ายให้พี่น้องเบิ้ง นี่ค่ะ การจักสานตะกร้าภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ ให้กับครอบครัวค่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นการฝึกสมาธิ ทำให้เรา อ่ามีความจำที่ดี เพราะว่าเราได้ฝึกสมาธิ แล้วก็ได้ออกกำลังกายค่ะ
ใช่ครับ ตัวขาดตัวขาด
ต่อขาดก็ต่อได้
คอเราหักหมดนะ
เมื่อตะกี้ พาคุณพ่อลองไปสานในบ้านปรากฏว่า ไอ้น้องแมวดึงค่ะพี่น้อง ดึงแล้วก็เล่นตอก ดื้ออะไรเพื่อนนะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะเด้อ สำหรับช่องนี้ก็ถ่ายทอดในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ แล้วก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่องามชมชื่น วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงพอมีพออยู่พอกินค่ะ ของครอบครัวคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนละพี่น้องเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงเด้อค่ะเด้อ นะช่วงนี้คุณพ่อก็สานตะกร้าอยู่ที่หลังบ้านค่ะ หลังบ้านคำพันธุ์
พวกมันตำแหน่งที่พาลูกพาหลานมาอยู่
อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
สร้างงานมันจะหัก
มีลมพัดอยู่ค่ะพี่น้อง ลมพัด ลมพัดมาก็เออค่อยยังชั่วหน่อยนะพ่อเนาะ ช่วงนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการสานเด้อค่ะ การสานตะกร้า พ่อก็จะสานให้เสร็จก่อนให้ครบสิบใบก่อน แล้วค่อยใส่รวงแล้วก็ เอ่อ ทาสีค่ะพี่น้อง เฮ็ดทีละขั้นตอน โอ้พัดลมเย็นอยู่นะวันนี้เนาะพ่อเนาะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น การจักสานตะกร้าค่ะ งามงามพี่น้องเบิ่งเลย งามงามงาม
เบิ่งแฮมน่ะบ่เฮ็ดแหละ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ คำพันธุ์ ตุลากันก็ถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ด้วยค่ะ แล้วก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็ขออนุญาตเว้าภาษาถิ่นนะคะเด้อเพราะว่า เอฟ ซี หลายคนเพิ่นก็บอกว่าคำพันธุ์ให้เว้าภาษาถิ่นแน่ จะได้เป็นกันเอง มีความสุขมีความอบอุ่นใจ ได้ฟังฟังภาษาถิ่นท่านเพิ่นว่าคำพันธุ์จัดจัดตามคำขอเลยเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ เอฟ ซี ที่ชอบแมวคำพันธุ์ก็จัดตามคำขอเหมือนกันค่ะ ถ่ายอัดวิดีโอแมวให้ เอฟ ซี ดูทุกวันเลยค่ะ จะได้สบายใจแล้วก็เป็นการผ่อนคลายความเครียด ได้เพลิดเพลินเจริญหูเจริญตานำค่ะพี่น้องเนาะผสมผสานกันไป อันนี้ก็จะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น สานลายคัด อุ้ยคือที่สานง่ายเนาะพ่อ พ่อคือที่สานง่ายนี่ นี่ค่ะ สานง่ายไหมพ่อ
อืมตอกบ่เหนียว
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ